มองหาบ้านหลังใหญ่ใกล้เมืองในบรรยากาศสงบ ใกล้ชิดธรรมชาติกันอยู่หรือเปล่าคะ เปิดบ้านกาญจน์กนกคลิปนี้พามาดูโครงการบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ 3-4 ห้องนอน พร้อมบริการคลับเฮาส์ที่ครบครัน บนทำเลติดถนนเลียบคลองชลประทาน เชื่อมต่อถนนเชียงใหม่หางดงได้ ใกล้โรงเรียนนานาชาติมากมาย โครงการบ้านสวยๆที่ทุกคนกำลังรับชมอยู่ตอนนี้ คือโครงการบ้านกาญจน์กนก 25 คลองชลหางดงค่ะ โครงการพัฒนาบนแปลงที่ดินขนาดประมาณ 65 ไร่ค่ะ มียูนิตพักอาศัยทั้งหมด 334 ยูนิต เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นหลังใหญ่แบบบ้านกรการพรีเมียร์ สร้างบนแปลงที่ดินเริ่มต้น 50 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 177 ตารางเมตร ปรับได้ตามความต้องการ 3-4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 โซนนั่งเล่น 2 ที่จอดรถ รองรับครอบครัวขยายอยู่สบายทุกเจเนเรชัน ราคาเริ่มต้นเพียง 3 ล้านกลางๆเท่านั้นค่ะ การเดินทางมายังโครงการสามารถมาได้ทั้ง 2 เส้นทางด้วยกันค่ะ โครงการอยู่ติดกับถนนเลียบคลองชลประทาน ใช้เวลาเดินทางเพียง 10 นาทีจากตลาดแม่เหียะ อยู่ก่อนถึงปั๊มปตท.น้ำแพร่ค่ะ และสามารถเชื่อมต่อถนนเชียงใหม่หางดงได้สะดวก ระยะทางประมาณ 1.5 กิโลเมตร โดยสามารถเข้าจากซอยเทศบาลตำบลหางดง ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ทั้งกาดฝรั่ง บิ๊กซีหางดง 2 ตลาดหางดง โรงพยาบาลหางดง โรงเรียนนานาชาติเกรซ โรงเรียนนานาชาติปัญญาเด่น มหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่ และสวนน้ำแกรนด์แคนยอนค่ะ โครงการบ้านกาญจน์กนก 25 คลองชลหางดง เป็นบ้านเดี่ยวดีไซน์ใหม่ที่สามารถปรับฟังก์ชัน 3-4 ห้องนอน เพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ เริ่มต้นความสะดวกสบายของการใช้ชีวิตที่การเข้าออกบ้านด้วยประตูรั้วรีโมท พื้นที่โรงจอดรถกว้างขวางจอดรถได้ถึง 2 คัน พื้นปูด้วยกระเบื้องแต่งขอบทรายล้างทุกหลัง และทางโครงการยังเตรียมท่อร้อยสายไฟเพื่อรองรับการติดตั้ง EV Charger อีกด้วยค่ะ ตอบโจทย์สำหรับคนรุ่นใหม่มากๆเลยค่ะ ประตูสำหรับเข้าไปภายในตัวบ้านจะมีทั้งหมด 2 ประตูด้วยกันค่ะ โดยจะมีประตูทางเข้าฝั่งโรงจอดรถ ที่หลายๆบ้านนิยมใช้และสะดวกต่อการใช้งาน เพราะว่าทางโครงการจะแถม digital door lock เพื่อความสะดวกและความปลอดภัยค่ะ ส่วนประตูทางเข้าหลักเป็นประตูบานเลื่อนพร้อมกระจกเขียวตัดแสงขนาดใหญ่ เพื่อให้ได้แสงและลมเย็นสบายจากธรรมชาติ ช่วยให้โซนพักผ่อนอยู่สบายยิ่งขึ้น โดยประตูบานเลื่อนและหน้าต่างที่โครงการเลือกใช้จะเป็นของทอสเทมค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันต่อดีกว่าค่ะ พื้นที่ด้านล่างจะเป็นโถงโปร่งโล่งกว้างๆ เพื่อรองรับการจัดสรรพื้นที่ตามไลฟ์สไตล์ของคนในบ้านค่ะ โถงนั่งเล่นสามารถวางโซฟาชุดใหญ่ๆได้เลย ถัดมาจะเป็นโซนรับประทานอาหารที่สามารถวางโต๊ะทานอาหารขนาดใหญ่กว่าที่โครงการจัดไว้ให้เป็นตัวอย่างได้สบายเลยค่ะ ในส่วนของห้องครัวก็ได้พื้นที่จัดเต็มเหมือนกันค่ะ โดยเราสามารถติดตั้งประตูมากั้นครัวปิดเองได้ เพื่อไม่ให้กลิ่นจากการทำอาหารเข้าไปรบกวนภายในตัวบ้านค่ะ ความพิเศษของบ้านหลังนี้คือการดีไซน์พื้นที่โถงชั้นล่างมาขนาดใหญ่ โดยทางโครงการสามารถปรับห้องนี้เป็นห้องอเนกประสงค์หรือว่าห้องนอนชั้นล่าง เพื่อรองรับครอบครัวที่มีสมาชิกเยอะ หรือว่ามีผู้สูงอายุพักอาศัยอยู่ด้วยค่ะ วางเตียง 3.5 ไปจนถึง 6 ฟุตได้ โดยทางโครงการได้วางเตียง 5 ฟุตไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างอีกด้วยค่ะ ส่วนห้องครัวทางโครงการได้ปรับพื้นที่บางส่วนของโซนรับประทานอาหารเป็นพื้นที่ของห้องครัวแทนค่ะ จึงเป็นสาเหตุที่ทางโครงการเลือกตำแหน่งประตูที่จะออกไปยังโซนซักล้างหลังบ้านให้อยู่บริเวณนี้ค่ะ ขนาดของห้องก็กำลังดี พร้อมกั้นห้องครัวปิดด้วยประตูบานสไลด์เป็นสัดส่วนค่ะ ห้องน้ำของชั้นล่างจะอยู่ใกล้กับบันไดค่ะ จัดให้แบบ full function เลย สามารถอาบน้ำได้ รองรับการพักอาศัยชั้นล่างและยังกั้นโซนแห้งเปียกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนจะขึ้นไปดูชั้นบนนะคะ พื้นของบันไดเป็นไม้ยางพาราประสาน หมดปัญหาเรื่องปลวกแต่ยังให้ความรู้สึกเหมือนไม้จริงค่ะ บริเวณชั้น 2 ขึ้นมาก็จะเจอกับโซนนั่งเล่นชั้นบน พร้อมช่องรับแสงธรรมชาติ บรรยากาศปลอดโปร่งสามารถทำเป็นมุมพักผ่อน อ่านหนังสือ มุมทำการบ้านของลูก มุมจิบชาแบบที่โครงการจัดไว้ให้ดูก็ได้ค่ะ หรือบางบ้านของคนไทยชาวพุทธอยากจะจัดพื้นที่ตรงนี้เป็นห้องพระก็สามารถทำได้เลยค่ะ ฝั่งด้านหน้าบ้านจะเป็นพื้นที่ของห้อง Master Bedroom ค่ะ ด้วยความที่ห้องนี้ได้พื้นที่ฝั่งหน้าบ้านไปเต็มๆ จึงสามารถแบ่งสัดส่วนของห้องได้ลงตัวมากๆ ด้านหนึ่งของห้องทำเป็นโซนสำหรับพักผ่อน วางเตียงนอนขนาดใหญ่ บรรยากาศโปร่งมากๆ เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ติดกับระเบียงด้านหน้าบ้าน พร้อมรับอากาศยามเช้าได้ทุกวันค่ะ อีกด้านหนึ่งของห้องที่สามารถปรับเป็นพื้นที่ Walk-in Closet ได้ หรือจะทำเป็นโซนพักผ่อนส่วนตัวของคุณพ่อคุณแม่แบบที่โครงการทำไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างก็ได้ค่ะ ติดกันจะเป็นห้องน้ำในตัวของห้องนอนใหญ่ แบ่งพื้นที่มาให้เป็นสัดส่วนมากๆ โดยสุขภัณฑ์ทางโครงการเลือกใช้ของ American Standard ทั้งหลัง กั้นโซนแห้งเปียกไว้เรียบร้อยค่ะ มาต่อกันที่ห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 ค่ะ ขนาดของห้องก็จะมีขนาดพอๆกันอยู่บริเวณด้านหลังของบ้าน ได้พื้นที่กว้างพอสมควรสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้ครบ วางเตียง 5-6 ฟุตได้ พร้อมหน้าต่างมาให้ถึง 2 ด้าน ปลอดโปร่งอยู่สบายมากค่ะ นอกจากบ้านสวยๆของทางโครงการบ้านกาญจน์กนก 25 คลองชลหางดง ส่วนกลางของทางโครงการก็ยังน่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ ภายในโครงการจัดให้มีสวนสีเขียวขนาดใหญ่พร้อมสนามเด็กเล่นให้ถึง 2 จุด รองรับการออกกำลังกายกลางแจ้งและการพักผ่อนหย่อนใจของคนทุกวัยค่ะ เรื่องความปลอดภัยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่โครงการให้ความสำคัญเป็นอย่างมากค่ะ โดยนำระบบ LPR System ระบบอ่านป้ายทะเบียนอัตโนมัติมาใช้ในการเข้าออกโครงการของลูกบ้านค่ะ และเพื่อความสะดวกของผู้อยู่อาศัยจึงมีการแบ่งช่องทางเข้าออกของโครงการสำหรับลูกบ้านและผู้มาติดต่ออีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมี CCTV และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ด้านหน้าของโครงการจะเป็นที่ตั้งของอาคารคลับเฮาส์ตั้งอยู่บริเวณที่ดินของบริษัทภายนอกโครงการ ให้บริการลูกบ้านทั้งสระว่ายน้ำระบบเกลือที่แยกระหว่างสระเด็กและสระผู้ใหญ่เพื่อความปลอดภัยค่ะ ด้านบนของตัวอาคารจะเป็นห้องฟิตเนสที่มีเครื่องออกกำลังกายครบครันทั้ง cardio และ weight training โดยบริการคลับเฮาส์จะเป็นบริการเสริมค่ะ ค่าบริการไม่ได้รวมอยู่ในค่าส่วนกลาง ทำให้เราไม่ต้องจ่ายค่าส่วนกลางที่สูงเกินไป และได้จ่ายเงินสำหรับใช้บริการคลับเฮาส์เฉพาะช่วงที่เราใช้บริการเท่านั้น ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ แต่ลูกบ้านไม่ต้องกังวลเรื่องความเป็นส่วนตัวนะคะ บริการคลับเฮาส์มีไว้ให้บริการเฉพาะลูกบ้านเท่านั้น ทางโครงการไม่ได้อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้ามาใช้ร่วมด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้คือภาพรวมของโครงการบ้านกาญจน์กนก 25 คลองชลหางดงค่ะ บ้านเดี่ยวซีรีส์ใหม่หลังใหญ่ ปรับฟังก์ชันได้ 3-4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 โซนนั่งเล่น 2 ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอย 177 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นเพียง 3 ล้านกลางๆเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจอยากจะได้บ้านเดี่ยวในบรรยากาศสงบท่ามกลางธรรมชาติ ทำเลติดถนนใหญ่ เดินทางเข้าเมืองสะดวก แวะมาเยี่ยมชมโครงการดูบรรยากาศจริงกันได้ทุกวันเลยนะคะ สำนักงานขายเปิดให้บริการ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook กาญจน์กนก Property ค่ะ ฝากติดตามช่องกาญจน์กนก Property ของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการเปิดบ้านในโครงการอื่นๆต่อไปค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ